พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นมัตถุรัตนัตยัสสะ โยอัปปทุตทัสสะนรัสสะ ทุสติ สุทธัสสะโอสัสสะอนังคนัสสะตเมวะพาโลปัจเจติปาปัง สุขุโมระโชปฏิวาตังวะคิตโต ขอเจริญธรรมอำนวยพร โยมกนกวรรณสุทธิประภา ที่มาในวันนี้ ก็มีความประสงค์ว่าจะมาถวายภัตตาหารเพล ถวายความอุปถัมภ์บำรุง ให้อาตมาภาพนี้มีเรี่ยวแรงกำลัง ในการที่จะ สืบสานสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาคือพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ไปให้ได้ยาวนานที่สุด ก็รู้สึกมีความปิติยินดีที่โยม กนกวรรณ วันนี้เฒ่าแก่ก็ไม่ได้มาเนาะคิดถึงเฒ่าแก่ ผู้เป็นสามีของโยมกนกวรรณอยู่เหมือนกัน แต่ก็เผอิญว่าติดธุระหรือเปล่าหรือว่าขายของถึงไม่ได้มาร่วมด้วยเหมือนคราวก่อน นะโยม กนกวรรณเฒ่าแก่ ขายของอยู่ใช่ไหมหรือว่าติดธุระ ติดธุระของเขามันก็เลยไม่ได้มานะ ถ้าเฒ่าแก่มาก็จะครบบริบูรณ์เลยเหมือนคราวก่อน <laughs> ที่เกิดเหตุการณ์ดังที่ว่านี้ที่ผ่านมา เฒ่าแก่ก็มาให้กำลังจิตกำลังใจด้วยแล้วก็ใน โพสต์นั้นๆก็จะมีคนมาให้กำลังใจเรียกว่าถวายกำลังใจแก่พระอาจารย์นี่ก็ มีอยู่พอสมควรใน inbox ก็ส่งเข้ามา